ละครสั้นเรื่อง แก๊งเด็ก5คน แก๊งเด็ก5คน ไปพิสูจน์ผีที่สะพานแดง จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ โอ้ย นี่พวกแก ฉันอยากรู้อะไรจังเลยย่ะ แกอยากรู้อะไรของแกนะมิ้น ใช่ใช่แกอยากรู้อะไรของแก เฮ้ย หรือว่าแกจะเพิ่งคิดได้ว่า แกลืมอะไรไว้ที่บ้านหรอ ฉันไม่ได้ลืมอะไรไว้ที่บ้านหรอก แต่ฉันแค่อยากจะพิสูจน์อะว่าผีที่สะพานแดงที่เขาว่ากันน่ะว่าผีดุๆอะ มันจะมีจริงไหม ฉันแค่อยากพิสูจน์เฉยๆอะไม่มีอะไรหรอกพวกแก พวกแกว่าไงพิสูจน์ไหม น้ำมิ้นแกจะเอาจริงหรอ ถ้าเกิดเจอผีขึ้นมาจริงๆล่ะจะทำยังไง โอ้ยไม่มีหรอก เขาอาจจะแค่หลอกลวงหรือว่ามันอาจจะเป็นข่าวปลอมก็ได้นะที่เขาลือกันน่ะ เขาอาจจะสร้างเรื่องขึ้นมาให้มันแบบหลอนๆก็ได้ แต่มันไม่มีจริงหรอกนะ เชื่อฉันสิ แต่ถ้ามันมีจริงล่ะน้ำมิ้น ฉันไม่เอาด้วยหรอก ฉันยิ่งเป็นคนกลัวกลัวผีอยู่ นั่นสิน้ำมิ้น ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ พิสูจน์ไปนะ ถ้าเจอผีขึ้นมา เธออ่ะก็จะวิ่งหนีพวกเราว่ะ โอ้ยสบายใจได้เลย ฉันไม่วิ่งหนีพวกเธอแน่นอน เพราะว่า ฉันน่ะ ไม่กลัวผีอยู่แล้วจ้า สบายเรื่องแค่นี้ก็แค่พิสูจน์ผีเฉยๆ แต่เราไม่เคยทำเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะน้ำมิ้นมันจะดีเหรอ เฮ้ยหยุดพูดมากกันได้แล้ว สะพานแดงที่เธอว่าตรงไหนหรอ ก็ตรงนั้นไง ใกล้ๆนี่เองเนี่ยนะ โหย ถ้าฉันพิสูจน์ผีไปแล้วฉันเจอผีจริงๆ ถ้าผีมันตามฉันกลับบ้านมาล่ะ นั่นดีนั่นดีฉันก็กลัวนะ เฮ้ย พวกแกเนี่ยนะ เลิกขวัญอ่อนได้แล้ว แล้วก็ตามฉันมา ฉันจะพิสูจน์ให้ดูว่าผีเนี่ยมันไม่มีจริงซะหน่อย มันจะดีเหรอนะมิ้น โอ้ย ตามฉันมาเถอะนะ ฉันจะเป็นคนอยู่ข้างหน้าพวกเธอเองไม่ต้องกลัวมีฉันอยู่ทั้งคน เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ฉันอยากจะรู้จริงๆเลยนะว่าผีที่ ใต้สะพานเอ้ย สะพานแดงที่เขาบอกเนี่ยมันจะมีจริงๆหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็นตอนเช้าอะ อะไรอีกล่ะ ฉันแค่จะบอกว่า แต่ถ้าเป็นตอนเช้าก็ พิสูจน์ผีไปก็จะไม่เจอผีนะสิก็จะต้องเป็นตอนค่ำๆมืดๆเท่านั้นนะถึงจะเจอผี เออนั่นดี ที่เธอพูดอะมันก็ถูกละ โอ้ยงั้นเดี๋ยวเรารอให้มันค่ำไหม ระหว่างที่รอให้ค่ำอะเราไปเล่นสนามเด็กเล่นไหมเออดีเหมือนกันไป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  เออไปกันเลยจ้า พวกเธอเล่นอะไรกันอะไล่แปะไหม นี่ฉันขอไม่เล่นนะฉันขอนั่งรออะ เอ้าทำไมอะ ก็ฉันอยากรอให้มันค่ำนี่นาฉันอยากพิสูจน์ผี โหยนี่เธออยากพิสูจน์ผีขนาดนั้นเลยดิ ใช่ฉันก็เป็นแบบเธอเนี่ยแหละแต่พวกแกอีก3คนน่ะ ทำไม ไม่อยากลองเปิดใจพิสูจน์ผีบ้างล่ะ ก็ฉันกลัวนี่นาใช่ใช่ใช่ฉันก็กลัว โอ้ย ช่างเถอะมาเล่นกัน วู้สนุกจังเลยโอ้ยพวกพี่เนี่ยแสดงเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วจ้ะหนู นี่เธอมิ้น น้ำมิ้น น้ำมิ้น โอ้ยมีอะไรฉันกำลังดูสนุกสนุกเลยเนี่ย นี่มันก็ค่ำแล้วนะไม่ไปพิสูจน์ผีเหรอเธอลืมเรื่องนี้ไปนะเหรอ เออนั่นสิโหยฉันดูพี่เขาแสดงโชว์จนฉันลืมไปเลยอะเออพวกแก โอ้พี่นี่แสดงเก่งมากเลยนะคะเอาให้สนุกกว่านี้เลยค่ะ พวกแกได้ยินฉันไหม ฮ่าฮ่าฮ่าเออมีอะไร ได้ยินฉันไหมเนี่ยได้ยินแล้วได้ยินแล้ว โอ้ย พวกเธอเนี่ยนะดูจนเพลินกันไปเลยฉันเรียกเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ได้ยินสักที ก็พี่เขาแสดงเก่งขนาดนี้ ฉันเนี่ยก็ไม่ได้ยินเสียงเธออะ หาฉันพูดดังสุดแล้วนะพวกเธอนี่ยังไม่ได้ยินอีกเหรอ โหยพวกเธอเนี่ยนะหูก็ไม่ดีไม่ดีอะไรเลย โอ้ยหยุดบ่นได้แล้วนะ เฮ้ยว่าแต่นี่ค่ำแล้วนะ พอที่จะไปพิสูจน์ผีกันได้ยังอะ เออเนาะไปะงั้นเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ผีกันดีกว่า ไป มาพวกเธอตามฉันมาเลย ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน เวลาเหมาะๆเนี่ยแหละ ฉันว่ามันน่าจะ6 โมงแล้วแหละมั้ง6 โมงเหรอ ใช่หรือไม่งั้นก็5 โมงแต่ฉันว่า6 โมงแหละ ฉันก็ว่า6 โมงเหมือนกัน ไป น้ำมิน โอ้ยมีอะไรทำไมตะโกนเสียงดังจังเลยเนี่ยฉันละตกใจหมด แกดูนู่นดิ อะไร แกก็หันไปดินะมิน โอ้ยอะไรของพวกแกเนี่ย ผี หายไปแล้ว น้ำมินฉันว่าตอนนี้มันไม่โอเคแล้วอะแค่เริ่มอะฉันก็ขนลุกไปหมดแล้วเราว่าเรากลับกันเถอะน้ำมินไม่ได้ ทำไมอะ เราจะแน่ใจกันได้ยังไงว่ามันเป็นผีจริงๆอะ เออนั่นสิเออเขาอาจจะแค่มาแกล้งเราก็ได้นะ ใช่ แต่ฉันว่ามันเหมือนผีจริงๆนะ โอ้ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกโอ้ยพวกแกเนี่ยนะคิดมากไปไปกัน ถ้าไม่ใช่ผีทำไมแกถึง ทำหน้า เครียดอย่างนั้นล่ะ ก็ ฉันตกใจนี่นึกว่าผีจริงๆพวกแกก็ทำหน้าเครียดเหมือนฉันนี่ ฉันก็ตกใจ ฉันก็ตกใจนึกว่าผีนี่ แต่มันเหมือนผีจริงๆนะ ใช่ เนี่ยตอนแรกมันอยู่ตรงเนี้ย เออ แล้วตอนนี้เขาหายไปไหนแล้ววะ นั่นสิ หรือว่าเขาเนี่ยสร้างภาพหลอกหลอนเราหรือว่าเราแค่ตาฝาดหรือเปล่า หรือว่าจะมีคนมาแกล้งเรา แกล้งอะไรล่ะ เขาหายตัวได้ด้วยนะ นั่นสิ ฉันว่าไม่ได้แกล้งหรอก ฉันว่าเป็นผีจริงๆเนี่ยแหละ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฉันต้องพิสูจน์ให้รู้ว่าเขาเป็นผีจริงๆ หรือว่าเป็นคน ฉันว่าแค่นี้มันก็ชัดเจนพอแล้วนะ แถมน้ำตายังเป็นสีแดงอีกอะ ตาก็ขาวไปหมดเลย แล้วเขาก็ร้องเรียกความช่วยเหลือด้วยว่าช่วยด้วย น้ำเสียงก็น่ากลัวแล้วก็ขนลุก ฉันว่าไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้มันมากมายแล้วแหละ พวกเธอเนี่ยนะเรื่องมากจริงๆเลย ฉันเนี่ย ก็ยังไม่มั่นใจหรอกว่าเป็นผีจริงๆอะ ก็จะพิสูจน์ไปเรื่อยๆแหละ น้ำมิ้น เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำไม เอ้า ฉันก็จะ search แล้วก็โหลดแอปตรวจผีมาไง ฮะ แอปตรวจผี นี่เธอจะบ้าเหรอน้ำมิ้น ถ้าเราเห็นผีจริงๆล่ะ อุ้ยบางทีมันก็อาจจะเป็นแค่แอปปลอมก็ได้ ไม่ต้องไปเชื่อหรอกแอปพวกนี้เนี่ย โอ้ย อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะน้ำมิ้น เออ ฉันรู้แล้วน่ะ นี่แกเอาจริงเหรอ เออ เอาจริง เฮ้ย เธอเนี่ยนะ โอ้ย เอ้ย ไอ้มิ้น เมื่อกี้แกได้ยินอะไรหรือเปล่า ได้ยิน แกได้ยินว่าอะไร ฉันได้ยินว่า ออกไปอ่ะ เฮ้ย จริงด้วย ก็ได้ยินเหมือนกัน ฉันขอเข้ามาสถานที่ของคุณหน่อยนะคะ ฉันไม่ได้จะมาทำร้ายคุณหรอกค่ะ ฉันมาดี ฉันก็แค่อยากจะพิสูจน์ผีอย่างฉันน่ะสิ เฮ้ย แกได้ยินไหม ได้ยิน ฉันขออนุญาตให้คุณออกมาปรากฏตัวให้พวกฉันเห็นได้ไหมคะ ถือฉันอยากเห็นคุณเป็นครั้งสุดท้ายอะค่ะ ได้ไหมคะ แล้วคุณก็ออกมาเล่าประสบการณ์ให้พวกเราทั้งหมดนี้ฟัง ว่าทำไมคุณถึงตาย แกอยากจะเห็นฉันจริงๆเหรอ จริงค่ะ ได้สิ งั้นเดี๋ยว ฉันนับ3 2 1แล้วคุณก็ออกมาเลยนะคะ น้ำมิ้นทำไมต้องไปบอกให้เขาปรากฏตัวออกมาด้วยล่ะ ก็เราจะได้เห็นกันไปเลยไงว่าเขาคือผีหรือคน ทีนี้ก็จะได้พิสูจน์ได้แล้วไง โอ้ยแกเนี่ยนะ ทำไมถึงมาทำอะไรแบบนี้อะไรพิเรนพิเรนแบบนี้ด้วย เธอนะ3 2 1เอ้ย น้ำมิ้นเราหนีกันเถอะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง พวกแกใจแข็งกันก่อนสิ น้ำมิ้นแต่เขาเป็นผีนะ นั่นแหละพวกแกใจแข็งไว้ก่อน เขาอาจจะไม่ได้มาทำร้ายเราก็ได้นะ เราลองเข้าไปถามเขาไหมทำไมเขาถึงตาย น้ำมิ้นมันจะดีเหรอถ้าเกิดเขาฉวยโอกาสทำร้ายเราล่ะ เออนะ พี่คะทำไมพี่ถึงตายคะ พวกเธออยากรู้ ฉันก็จะเล่าให้พวกเธอฟังนะ ที่ฉันตายเนี่ย แต่ก่อน ฉันมาเดินกับสามีของฉัน และฉันก็สงสัยเขามาก ว่าสามีของฉัน มีชู้หรือเปล่า ฉันก็อยากจะพิสูจน์ อยากรู้ความจริงให้ได้ ว่าสามีของฉันมีชู้หรือเปล่า ในระหว่างนั้น สามีของฉัน บอกว่าขอไปไหว้ศาลตรงนู้นก่อน และฉันก็บอกกับสามีว่า เอาโทรศัพท์มาฝากกับฉันไว้ก็ได้นะ และสามีก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ฉัน ก็อยาก จะเอาโทรศัพท์ของสามีมาเปิดดูให้ได้ ว่าได้มีชู้ หรือเปล่า ฉันก็พยายามที่จะบอกสามีว่า ถ้าเกิดมัน หล่นจากกระเป๋ากางเกงคุณล่ะจะทำยังไง สามี ก็เกิดความระแวงขึ้นมา ทำอะไรไม่ถูก ก็เลยฝากฉันไว้ ฉันก็เลยฉวยโอกาสนั้น ที่สามีกำลังไปไหว้ศาลตรงนั้น ดูมือถือของสามี และปรากฏว่า สามีนั้น ได้แชท กับสาว ในไลน์ ผู้หญิงคนนั้นมีชื่อว่า ฟ้าใส ฉันรู้สึกโกรธสามีมาก ที่ทำกับฉันได้ลงคอขนาดนี้ พอสามีไหว้ศาลเสร็จ ฉันก็รีบกดออก จากโทรศัพท์ และสามีเดินมาหาฉัน ฉันก็ บอกกับสามีไปตรงๆว่า คุณแอบมีชู้ใช่ไหม แล้วสามีก็บอกว่า คุณพูดเรื่องอะไรของคุณ สามีบอกกับฉัน และทำตัวน่าสงสัย แล้วฉันก็เปิดโทรศัพท์สามีให้ดู ในไลน์ หลังจากที่ฉันยังไม่ได้อ่านข้อความ สามีของฉัน พิมพ์กับผู้หญิงในไลน์ว่า น้องฟ้าใส คืนนี้ เมียผมไม่อยู่ เดี๋ยวเราไปนัดทานข้าวกันไหม เมียผมไม่รู้หรอก เมียผมหลับแล้ว แล้วนางผู้หญิงคนนั้น ก็พิมพ์บอกกับแฟนฉันว่า ได้สิคะ งั้นเดี๋ยวคืนนี้เราไปกันนะ แล้วฉันก็โกรธมาก อยากจะฆ่าสามีให้ตาย แต่สามีก็บอกว่า เขาเป็นแค่เพื่อนร่วมงานของผม เราสองคนก็ได้ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา จนกระทั่ง สามีทนไม่ไหว ผลักฉัน ตกจากสะพาน และฉันก็ไปนอนกองกับพื้น และสามี ก็ตกใจกับสิ่งที่ตัวเองทำมากๆเลยรีบวิ่งหนี แต่ตำรวจได้รู้ ตำรวจก็เลยจับเข้าคุก มันก็เป็นอย่างนี้แหละ มีอะไรจะถามฉันอีกไหม เออ มีค่ะ คือทำไมเขาถึงทำแบบนั้นเหรอคะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เขา คงเบื่อขี้หน้าฉัน ที่เป็นได้แค่เมียที่ทำงานบ้านทั้งวันไม่มีเวลาดูแลสามี เขาก็เลยเบื่อฉัน เลยไปหามีชู้ ที่ดีกว่าฉันสวยกว่าฉัน แต่ตอนนี้เขาอยู่ในคุก ฉันอยากจะฆ่าเขาให้เข็ด เออ เป็นอย่างนี้นี่เอง งั้นเดี๋ยวพวกเราไม่ถามแล้วค่ะ พวกเราขอกลับก่อนนะคะ ก็แล้วแต่พวกเธอเลย แต่อย่ามาที่นี่อีกนะ ถ้ามาที่นี่อีก ฉันจะผลักพวกแก ลง ไปกองกับถนนเลย คอยดู อย่ามานะ ถ้ามาแกเจอดีแน่ ไม่มาแล้วค่ะ ไม่มาแล้วค่ะ แต่ตอนเช้ามาได้ไหมคะ ตอนเช้านะมาได้ แต่ตอนค่ำห้ามมา มา ฉันจะหักคอแก แล้วก็โยนแกลงไปกองกับพื้น อ๋อ ฉันลืมบอกไปอย่างนึง แล้วฉันก็ใส่ชุดนี้ มาที่นี่ ฉันชอบชุดนี้มาก ฉันชอบสีแดง ฉันก็เลยใส่มา ถ้าไม่มีอะไรแล้ว พวกเธอกลับไปเลยนะ อย่ามาที่นี่อีก ค่ะ โหย ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะเจอผีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ ถ้าแฟนพี่เขาไม่มีกิ๊กอะ เรื่องมันก็ไม่ต้องมาจบแบบนี้หรอก ไป พวกเธอกลับกันดีกว่า ไปกลับกันดีกว่า พี่คะ ไปผุดไปเกิดเถอะนะคะ หนูขอร้อง ฉัน ต้องรอรับผลทรมาน ไม่มีใครมาทำบุญให้ฉัน งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปทำบุญให้พี่นะคะที่วัด หนูจะบอกแม่ไปด้วย บ๊ายบายค่ะ ไปกันดีกว่า ไปกันดีกว่า น่ากลัวจังเลยอ่ะ ฉันจะมาที่นี่ไม่ได้อีกแล้วเหรอ แต่ก่อนนะฉันก็มาไหว้ศาลกับแม่นะ มาได้อยู่แหละ แต่ห้ามมาตอนค่ำๆ นั่นสิ ไปกันเถอะพวกเรา ไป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  หนีกันดีกว่า <laughs> ฉันจะแก้แค้นแฟน สามี หลัง จากที่มันออกมาจากคุก ฉันจะหักคอมัน หักมันเป็น ชิ้นๆ แล้วก็โยนมันลงไปชั้น แล้วก็โยนมันลงไปจากตรงนี้ แกได้เสร็จแน่ ทำกับฉันไว้เยอะ <laughs>